เที่ยวมาทำอะไรครับ
วันนี้เราอยู่ที่ กรมวิชาการเกษตรครับ แล้วก็เราจะมารับใบอนุญาตนะใบอนุญาตขายปุ๋ย แล้วก็ใบอนุญาตครอบครองตัววัตถุอันตราย ก็พวกยากำจัดแมลงเนี่ยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวทาง Leat Grow Shop เราจะเอามาขายไปเดี๋ยวตามไปดู นี่ครับตรงหน้าห้องควบกลุ่มควบคุมปุ๋ยก็จะมี info นะครับว่าใบอนุญาตแต่ละอันเนี่ยเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ อันนี้ขอขึ้นทะเบียนปุ๋ย อันนี้ขอหนังสือรับแจ้งนะครับ นี่หน้าห้องนี้เลยกลุ่มควบคุมปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปรับเอกสารเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะนี่ขออนุญาตปิดข้อมูล เป็นใบอนุญาตขายปุ๋ยนะ ก็คือ ผมแนะนำให้ยื่นมาในระบบออนไลน์ก่อน แล้วก็เอกสารในออนไลน์ก็คือเขาจะมีเขียนมาอยู่แล้วนะครับ ก็ ค่าบริการนี่ของผมต่ออายุค่าบริการอันนี้ 200 บาทต่อปีนะครับ ก็ไม่ได้แพงเลย เราทำให้มันถูกต้องดีกว่านะ จะได้ขายอย่างสบายใจนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไป รับใบอนุญาตครอบครองวัตถุอันตราย อันนี้เราก็ได้ใบ ครอบครองวัตถุอันตรายมาแล้วเนาะก็เรียบร้อยไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าเราทำในระบบอ่ะก็ แค่แต่เขาจะมีพวกเบอร์โทรอยู่นะครับ ก็สอบถามเขาก่อนได้จะได้ไม่ต้องไปคิดไปเอง มันไม่ได้ยากถ้าเราทำถูกต้องเนาะ เราสบายใจดีกว่าเรามาแอบคงแอบขายอะไรเงี้ยแล้วต้องมาคอยแบบกลัวกลัวนู่นกลัวนี่เพราะเดี๋ยวนี้เราขายในตามโซเชียลแล้วอย่างเงี้ยมันยังไงมันถึงกันอยู่แล้วครับ เราเริ่มจาก ถูกต้องเลยดีกว่านะมันไม่ได้ยากนะครับ อันนี้ ใบอนุญาตครอบครองวัตถุอันตรายอันนี้ ก็ชำระ 500 บาท แล้วก็ต่ออายุน่าจะ 200 บาทเหมือนปุ๋ยเลยนะครับผมก็วันนี้ถ้าใครอยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ทักมาใน สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือว่าทักมาในช่องของ Leat Grow Shop ได้เลยครับผมเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไป enjoy ต่อครับผมไปมอส เฮ้ยมอเกษตรนี่มันวิวดีจริงๆมาต่ออายุได้ทุกอาทิตย์ก็ดีดิใช่ป่ะใช่ไหมมอส
ใช่
เฮ้ย วิวขาวๆเอ้ยวิวเฮ้ยต้นไม้สีเขียวๆทั้งนั้น เฮ้ย จัดไป